สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่ได้รับมาอ่านแล้วแบบขนลุกนิดๆเหมือนกันนะ ชื่อเรื่องว่าอย่าเปิดไฟตอนตีสามครับ ฟังดูเหมือนเรื่องผีทั่วๆไปแต่เดี๋ยวเรามาลองคุยกันดู
ค่ะ น่าสนใจเลยค่ะ
เรื่องมันเริ่มที่ตัวละครหลักชื่อเอิร์ธนะครับเขาย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์เก่าๆที่แบบราคาถูกจนน่าแปลกใจ
อือหือ แค่เริ่มก็น่าสงสัยแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็เจอเหมือนกระดาษโน้ตเก่าๆ ที่คนเช่าคนก่อนทิ้งไว้หลังตู้เย็น เขียนเตือนสั้นๆเลย อย่าเปิดไฟตอนตีสาม
คำเตือนแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะคะ
ใช่ เอิร์ธก็แบบไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าคงไร้สาระนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือการวางปมด้วยคำเตือนที่ดูแปลกๆ เนี่ย มันดึงดูดความสนใจทันทีเลย แล้วการที่ตัวละครหลักเลือกที่จะแบบไม่สนใจ มันเหมือนปูทางไปสู่เรื่องร้ายๆ ซึ่งเป็นเทคนิคที่เรื่องแนวนี้ชอบใช้กันนะคะ เล่นกับความอยากรู้ของเรา
นั่นสิครับ คืนแรก ๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอคืนที่3เนี่ยสิครับ เรื่องมันเกิด เอิร์ธได้ยินเสียงแปลกๆ ปลุกให้ตื่นกลางดึกเลย เสียงเหมือนคนเดินอยู่ในห้องข้าง
ห้องข้างๆ ที่ว่าเป็นห้องว่างใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ รู้ว่าเป็นห้องว่างไม่มีคนอยู่ แล้วก็มีเสียงตามมาอีก เป็นเสียงครางเบาๆเหมือนคนเจ็บปวดนะครับ
โอ้ตรงนี้เริ่มใช้ความกลัวพื้นฐานเลยนะคะ เสียงปริศนาตอนกลางคืน โดยเฉพาะจากที่ที่มันไม่ควรจะมีเสียง มันกระตุ้นจินตนาการความกลัวได้ดีมากเลยค่ะ แล้วเวลาตีสามที่เจาะจงมาในโน้ตเนี่ย มันก็มักจะถูกโยงกับเรื่องลึกลับอยู่แล้วด้วยนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่อะไรบางอย่างมันเปิดออกได้ง่าย บรรยากาศมันเลยยิ่งน่ากลัว
ใช่เลยครับ แล้วด้วยความสงสัยใคร่รู้ที่มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายเอิร์ธก็ทนไม่ไหว ตัดสินใจทำในสิ่งที่คำเตือนนั้นห้ามไว้ เขาลุกไปเปิดไฟห้องครับ
ทำตอนไหนคะ
ตอนตีสามพอดีพอดีเลยครับ
เอาแล้วไงคะ การตัดสินใจฝ่าฝืนคำเตือนเนี่ยแหละ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่กดสวิตช์ไฟธรรมดา แต่มันคือการท้าทายอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ ซึ่งมักจะต้องมีผลตามมา
ผลมาทันทีเลยครับ พอกดสวิตช์ไฟดัง แป๊ก เท่านั้นแหละ ไฟทั้งห้องดับปรึบลงทันที
อ้าว
แล้วก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น3ครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก
หูบรรยากาศมาเต็มเลยนะคะ
เอิร์ธก็รวบรวมความกล้าล่ะครับ ไปเปิดประตู แต่พอเปิดไป อ้าว หน้าห้องไม่มีใครเลย ว่างเปล่า
อันนี้เหมือนหลอกให้ตายใจหรือเปล่าคะ เล่นกับความคาดหวังเรา ไฟดับ เสียงเคาะ เปิดไปไม่เจออะไรเหมือนจะโล่งใจ แต่จริง ๆ อาจจะเป็นการสร้างความตึงเครียดก่อนจะเจอของจริง
ใช่เลยครับ เพราะพอเอิร์ธหันกลับเข้ามาในห้องเท่านั้นแหละ เจอเลยครับเงาดำทะมึนร่างหนึ่งนั่งอยู่บนเตียงของเขาเอง
บนเตียงเลยเหรอคะ
บนเตียงเลยครับ เป็นเงาที่แบบมองไม่เห็นหน้าตา แต่รู้สึกได้เลยว่ากำลังจ้องมาอยู่
ขนลุกเลยค่ะ
แล้วเงาดำนั้นก็พูดขึ้นมา เสียงเย็นๆเลยนะครับ พูดว่า ก็บอกแล้ว อย่าเปิดไฟตอนตีสาม
อื้อหือฉากนี้คือรวมความน่ากลัวหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งการปรากฏตัวในที่ส่วนตัวมากๆ คือบนเตียงนอน รูปลักษณ์ที่มันผิดปกติเป็นเงาไม่มีหน้า แล้วคำพูดที่ตอกย้ำความผิดพลาดของเอิร์ธเอง มันไม่ใช่แค่ผีมาหลอกธรรมดาแล้วนะคะ เหมือนเป็นผู้คุมกฎหรืออะไรสักอย่างที่มาลงโทษคนที่ทำผิดคำสั่ง
ช็อกสุดๆเลยครับ เช้าวันรุ่งขึ้น เอิร์ธรีบย้ายออกทันทีเลย ไม่หันกลับไปมองอพาร์ตเมนต์นั้นอีก เรื่องก็จบลงแบบนี้เลยครับ
จบแบบทิ้งคำถามไว้นะคะ
ใช่ครับ ทิ้งให้สงสัยว่า เงาดำนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วถ้าไม่เปิดไฟล่ะ จะเป็นยังไง
การจบแบบไม่เคลียร์ทุกอย่างเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เรื่องมันยังติดอยู่ในหัวเรา ความไม่รู้นี่มันน่ากลัวจริง ๆ เรื่องเล่าทำนองนี้ถึงยังอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ เพราะมันสะท้อนความกลัวลึกๆในใจเรา ทั้งกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นไม่รู้จัก กลัวผลของการไม่เชื่อคำเตือน แล้วก็ความรู้สึกว่ามันมีพลังงานหรืออะไรบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้อยู่รอบตัวเรา
จริงครับ ประโยคที่ว่า ก็บอกแล้วอย่าเปิดไฟตอนตีสามเนี่ย มันเลยยังก้องอยู่ในหัวเลย เหมือนเป็นคำเตือนติดหูไปเลย
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นเหมือนแก่นของเรื่องที่ทั้งหลอนทั้งชวนให้คิดตาม ทีนี้ลองคิดเล่น ๆ ดูไหมคะ ถ้าคืนนั้นเอิร์ธเลือกที่จะข่มความอยากรู้ไว้ ไม่ลุกไปเปิดไฟ อะไรจะเกิดขึ้นกับเขา การเชื่อฟังคำเตือนนั้นอาจจะทำให้รอดปลอดภัยไป หรือว่าจริง ๆ แล้วการเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น มันเป็นชะตากรรมที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำอะไร หรือว่าการต้องทนอยู่กับความไม่รู้ต่อไปเรื่อยๆ เนี่ย อาจจะน่ากลัวในแบบของมันเองเหมือนกัน อันนี้น่าคิดนะคะ